เขาเรียกลูกอะไรอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
อาลีบาบ้าวะ
กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy พามา กินน้อยหน่าบิลิบ้าครับ เป็นน้อยหน่า ทางอเมริกาใต้ครับ ทางเปรูนู่นแหละครับ
อเมริกาเจอ
ก็เดี๋ยวให้คุณแม่บ้านปาดโชว์เลย ปีนี้เป็นน้อยครับ เป็นแค่4ลูก อันนี้ก็ ส่วนหนึ่งนี่ เหลือมาไว้ถ่ายวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน
เยอะมากเลย
ว้าว
ว้าว ว้าว
โอ้
ดูก็ดู
นี่ไง ว้าวไหม
เนื้อมันน่ากินมากเลยครับ
ว้าว
เดี๋ยว
โอ้ยฉ่ำๆเลย
ครึ่งของครึ่งอีกสักทีสิ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมกัน
นะครับ มันเหนียวมากเลย
เด็กสม
เรียนจะไปดีจังเลยป้าป้า
เอาไส้มันออกเลย
เย็นสบายดี
เย็นสบายอะไรไม่เกี่ยว โอ้เนื้อมัน น่าจะนิ่มมากเลยครับเดี๋ยวต้องลองชิม
อันนี้มันอร่อยมากอ้าว
เอาออกไปมันหก
น่า
มันจะหล่นพื้น
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งมันตกลงไง
นี่ครับ เดี๋ยวให้คุณแม่บ้านชิมดู
เม็ดหนึ่งเก็บเอา
บอ
แต่
เม็ดหนึ่งอยู่ไหน
นี่ข้างนอกนี่อยู่นอกสาดดินอกสาดดิ
อ่ะชิมชิมชิม
ไม่เรียกไม่เรียก
โอ้
คุณแม่บ้าน ให้ลูกไม่ชิมครับ เดี๋ยว FarmerBoy ชิมเองเลยแล้วกันครับ นี่
รสหวานอมเปรี้ยว
เอาช้อนไป
นั่นเม็ดหนึ่งอ่ะ
เป็นหวานหวานเปรี้ยวๆจริงๆครับ ก็
เนี่ยผมทำหกตรงนี้ลูก
เม็ดมันก็ใหญ่ เม็ดใหญ่กว่าน้อยหน่าทั่วไปนิดนึง
เอาจิ้มไป
ฝรั่งหมักเห็น
จะเอาเม็ดไว้ไหมเม็ดไว้
อร่อยไหม ถามบูดเอา
บ่
ไม่เอาไม่เก็บเม็ดไว้ปลูก มีอยู่2ต้นแล้วครับ ได้กินอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยจะเอาลองไปขายดูครับ ก็โอเคครับ รสชาติก็หวานหวานอมเปรี้ยวครับผม
หวานอมเปรี้ยวครับ
<laughs> เดี๋ยว
ดูคนดูพุงรีวิว
ว้าย ก็ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับ <coughs> เดี๋ยว วิดีโอหน้าจะพาไปดูต้นของเขาแล้วก็ลูกของเขาที่สวนกัน โอเคครับ ลากันไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ